กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าคุณพ่อป้ายแดงณจุดจุดนี้มีหลายคนจริงๆ
อืม เยอะมาก
เยอะจริงๆแต่ถ้าจะให้หลับตาปุ๊บคนแรกที่ดิฉันนึกได้เลยนะคะอยู่ในหัวใจ
ค่ะ ใครอะ
เอ้ยหัวใจอยู่ข้างนี้หัวใจฝั่งนี้
หลับตาแล้วเนี่ยยังนึกไม่ออกเลยเนี่ย
อยู่ในหัวใจตื่น
อ๋อ
คุณบี้ทัศภาคนั่นเองเออเขามีความเห่อลูกจริงลูกเขาน่ารักน้องเป่าเป่านะ
ค่ะ อืม น่ารักนะคะทะเลนมาก
โพสท่าเป็นตั้งแต่เด็ก
แลบลิ้นตั้งแต่หนึ่งวันสองวัน
เออ เออไหนลองทำซิ
น่ารักเลยปะ
อุ๊ย ดีนะที่กล้องมาสูงเมื่อกี้คือน่าเกลียดจริงอะแต่ว่าลูกคุณบี้น่ารักจริงไปดูกันค่ะ
ครองตำแหน่งคุณพ่อป้ายแดงมาได้ หกถึงเจ็ด วัน หนุ่มหล่อหน้าตี๋บี้ทัศภาคก็ออกอีเวนต์ร่วมงานครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีโรงพยาบาลที่น้องเป่าเปาลืมตาดูโลก โดยนอกจากจะมาแชร์ประสบการณ์ในฐานะคุณพ่อมือใหม่แล้ว ยังเผยความรู้สึกสุดปลื้มปริ่ม หลังมีลูกสาวเพิ่มมาเติมเต็มชีวิตครอบครัวด้วย โดยเฉพาะทางด้านภรรยาสาวไซมินิกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่มีความสุขมากเพราะน้องเป่าเปาหรือเด็กหญิงพอลิน่าชื่อจริงที่คุณพ่อบี้ให้เหตุผลว่าชื่อลูกสาวคนแรกอยากให้ดูเป็นหมวยอินเตอร์นั้น อารมณ์ดีมีความทะเล้นจนพากันงงทั้งพ่อและแม่ และด้วยความน่ารักขี้เล่นใช้แวว entertainer ตั้งแต่เล็กนี่แหละค่ะ ที่ทำให้ยอด follower ไอ จี น้องเป่าเปา จี จี บี บี เป่าเปา official ทะลุหลักแสนไปเป็นที่เรียบร้อย
<laughs> ก็ก็ยังตื่นเต้นอยู่ ปกตินอนสองคนอะแต่นี่มีคนที่สามมานอนอยู่ข้างๆเราก็เราก็รู้สึกตื่นเต้นเลยทุกๆสองชั่วโมงเนี้ยกิฟเขาต้องให้นมตลอด ตอนตอนนี้ก็เขามีความสุขมากทะเลนมากเลยอืมแต่ละรูปที่ได้มานี่เราก็งงเหมือนกันนะว่าเอ้ย รูปทำแบบนี้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความสุขที่ มันบอกไม่ได้อะมันบอกไม่ถูกอ่ะเคาะแล้วครับอ่าลูกชื่อพอลิน่าครับ พอลิน่าพอลิน่าครับก็อยากจะให้ลูกเป็นแบบ มวยอินเตอร์ฮะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นภาษาสเปนนะฮะแปลว่าแปลว่าตัวเล็ก เพราะว่าเป่าเปาเนี่ยก็ความหมายแปลว่าตัวเล็ก อีกความหมายหนึ่งก็แปลว่าสมบัตินะซึ่งมันก็คล้องกันอยู่ ซึ่งมันอยู่ด้วยกันพอลิน่าชีก็ก็พอดีครับ
ถามถึงไอจีนิดนึงยอด follow ก็หลักแสนกว่าแล้ว
ใช่ ขอบคุณทุกคนครับ <laughs> ไม่ต้องอะไรมาก แต่ว่ากิฟเขาก็บอกบอกว่าเออเออลองตั้งให้ดูลูกสิจะได้ไม่มีแต่ รูปของลูกนี้เวลาโตขึ้นมาเขาจะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นคุณพ่อมือใหม่ปลื้มปริ่มยิ้มไม่หุบแบบนี้ ก็ใช่ว่าจะเห่อลูกสาวจนของงดลุยงานในวงการบันเทิงนะคะ เพราะเจ้าตัวยืนยันว่ายังรับงานตามปกติ ขอทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวในการ make money ค่ะ